ดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง และ เอฟ ซี แล้วก็วัยรุ่นทุกๆท่านนะครับ ท่านใดที่ว่ากำลังจะแต่งรถ แต่งลาแต่งอะไรนะ วัยรุ่นกำลัง ที่จะแต่งรถนะ ก็มาตอบคำถามนะ ก็ช่องผมมันก็เป็นความรู้นะ ก็มาตอบคำถามให้ถามอะไรผมตอบนะ ก็เยอะเลยนะครับเยอะเลยแหละ <laughs> ไม่ใช่แค่คนสองคนนะหลักร้อยคนมาถามแสดงว่าเป็นปัญหาถามเพื่อคลายข้องใจปลดปล่อยความทุกข์นะ ก็โตงเตงสั้น ผมก็มีขายนะผมมีขายหมดแหละนะ แต่ว่ามันมีสเต็ปของมันรถนะนะครับ ถ้าเราเอาโตงเตงสั้นอะมาใส่จะเกิดผลเสียอะไรไหมเกิดครับ นะเกิดอาการแข็ง นะแข็งกระเด้งนะเพราะว่าโตงเตงสั้น มันจะย่นระยะเข้าไปอีก จังหวะเด้งมันจะไม่มี นะครับอันนี้ของโรงงานห้านิ้วนะ ถ้าอยากให้ดีไม่ต้องเปลี่ยนครับเดิมๆนี่ดีสุดเพราะว่าระยะเด้งมันได้อะไรได้เวลาเด้งแหนบเด้งเนี่ยมันจะยืดนะยืดออก ยืดเข้ายืดออกยืดเข้ายืดออกนะ เนี่ยเนี่ยเป็นอย่างนี้นะเวลาเด้งมันก็จะดึงดังดึงดังดึงดังยืดเข้ายืดออกเพื่อโตงเตง ถ้าเราไปใส่โตงเตงสั้นแล้วเนี่ย แหนบโตงเตงมันก็จะสั้นใช่ไหมเวลาเด้งช่วงช่วงจังหวะเด้งมันไม่มีนะโช้คเนี่ยที่ติดตั้งมาเนี่ยแทบไม่ทำไม่ไม่ได้ทำงานเลย เพราะว่าโตงเตงมันสั้นมันยืดออกไม่ได้นะ มันยืดหยุ่นไม่ได้นะครับ ก็ให้ใส่โตงเตงเดิมแล้วก็ใช้สเต็ปโหลดดีกว่าใส่กล่องโหลด ดัดแหนบได้ แต่หาดัดแหนบที่ดีๆนะหาแหนบดัดดีๆ ก็จบเหมือนกันถ้าถ้าถ้าเกิดไปหาร้านดัดแหนบไม่ดีก็ไม่จบนะก็มีสองสเต็ปเนี้ย โตงเตงอย่าไปเปลี่ยนมันนะให้ใส่กล่องหรือว่าดัดแหนบก็ได้เพราะว่า ระยะเด้งมันจะไม่มีแต่นี้มันก็จะแข็ง นะครับแข็งทื่อแล้วก็โดดนะครับโช้คที่ติดตั้งมาก็ไม่ทำงานมาไปดูการทำงานของแหนบกันนะครับก็เหล็กเนี่ยครับเหมือนกันนะมันจะเป็นโค้งๆนะ อ่าเหล็กเหล็กเหล็กเป็นนี่แหละนะครับมันก็ผมก็ตัดออกมาแล้วมาโค้งนะ แหนบก็เหมือนกันมันโค้งแบบนี้เหมือนท้องเรือ นะครับเหมือนท้องเรือนะ ดูดีๆนะครับ นะครับตอนนี้เวลาเด้งมันก็จะยืด ยืดตัวไป อีกฝั่งหนึ่งผมก็จะยันไว้กับ ติดกำแพงนะนะติดผนังเลยนะอีกฝั่งหนึ่งผมก็จะ เอาไว้อย่างนี้นะผมดูจะให้ดูว่าระยะเด้งของแหนบเป็นยังไงนะการทำงานของแหนบนะทำไมมันถึงแข็ง เนี่ยเวลายืดหยุ่นนะเห็นไหม มันใกล้มันไกลเห็นไหม นะครับเวลายืดหยุ่นนะเวลาเด้งดึง ถ้าแหนบถ้าแหนบแบบช่วงชักช่วง อะไรได้มันก็จะ เด้งได้นะครับเนี่ย นะครับ แต่ถ้าถ้าถ้าเราใส่โตงเตงสั้น ระยะเด้งมันก็ไม่มี ทำไงล่ะตอนนี้มันก็แข็งทื่อนะครับ จบเลยครับแข็งก็กระโดดกระเด้า อ่ะบูท ตรงเตงแตกนะ นะครับนี่ครับดูช่วงนะเดี๋ยวนะ นะครับ ผมกดกดตรงกลางเดี๋ยวนึง ดึงดึงดึงนะครับมันจะ ช่วงระยะมันก็จะ ยิ่งเราบรรทุกนะ มันจะยิ่งยิ่งออกไปไกลใหญ่เลย นะครับ ยิ่งบรรทุกมันยิ่งออกไปตอนนี้มีผลเสียอะไรบ้างอันนี้การทำงานของแหนบนะครับอันนี้เรา เราใส่ตรงเต็งสั้นแล้วนะ อุ๊ย ตรงเต็งตั้นสั้นแล้วเราไปทุกมันบรรทุกเพื่อนบรรทุกของ สิ่งของอะไรก็แล้วแต่หนักๆเกินกิโลตอนนี้บูทแตกนะ บูทยางแตก นะ บ่อยมากนะครับ ดีไม่ดีหูขาดนะหูแหนบขาดได้นะครับ ขาดได้เลยนะครับเพราะว่ามันจังหวะเด้งไม่ได้ไง มันยันอยู่อะนะ ยัน ยันแหนบมหาศาลนะกี่กิโล สามารถแตกหรือขาดได้นะครับก็ไม่ดี ใส่ตรงเตียงเดิม ใส่กล่อง อ่ะใส่กล่องนู่นนะอืม นะสเต็ปนี้พอ นะครับ ถ้าอยากต่ำกว่านั้น ก็ <laughs> มันก็ซื้อรถเก๋งมาขับเถอะ <laughs> รถกระบะเนี่ยมันอันเนี้ยรถอเนกประสงค์แต่งพองามๆพอละหน้าสองหลัง หน้าสองหลังหนึ่งกำลังดีเลยกำลังลุยเลย นะกำลังลุยแบบ อ่ะคือเจอหลุมมันลุยได้อะแต่ถ้าต่ำกว่านั้นอะจบนะ คิดจะเล่นมันก็ต้องเล่นประมาณนี้ครับแต่ไปเล่นต่ำเตี้ยคืนมันก็ นะที่ผมบอกแหละ ถ้าอย่าเตี้ยซื้อรถเก๋งมาดีกว่าแต่งเต็มเลยนะ โอเค ก็สเต็ปรถกระบะประมาณนี้ ข้อเสียก็มีประมาณนี้นะ เยอะนะข้อเสียอันนี้เรื่องจริง ก็ประมาณนี้ครับก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้เป็นการเสร็จสิ้นสนทนาเพียงนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ